นะครับ นี่ก็เป็น กลับมาไลฟ์สดในรอบเกือบครึ่งปีนะ หายไปนานแต่ไม่ได้หายไปเลยนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เราจะต่อเข้าโน้ตบุ๊กใช่ปะเอาเสียงเพลงจากโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อนๆต้อง มีเครื่องอันนี้ก่อน เขาเรียกอะไรสักคล้ายๆ sound card อะไรเนี้ย นะเพื่อนๆต้องเสียบแบบนี้เลยนะครับ อ่าคอนเดนเซอร์เนี่ยคือช่องเสียบไมค์ นะครับ ก็ใช้คอนเดนเซอร์หนึ่งหรือสองก็ได้นะครับ แล้วต่อมาหูฟังเนี่ย หูฟังเนี่ยเสียบคำว่า headset นะครับ หูฟังเนี่ย อันนี้หูฟังนะ แต่ไอเนี่ยไอตรงมอนิเตอร์เนี่ยก็คือมันจะเชื่อม เข้ามอนิเตอร์เนี่ยเราจะเชื่อมเข้าสู่ เอาแจ็คเนี่ยมาเสียบกับมือถือ มันจะมันถึงจะดัง นะครับ แล้วก็ แล้วก็เนี่ยไอ ยู เอส บี เนี่ย มันจะต้องเสียบกับ ยู เอส บี โน้ตบุ๊กมันถึงจะมันถึงจะเป็นการเชื่อมต่อได้นะครับ อย่างประมาณนี้เลยมันจะต้องเข้าตรงคำว่า อะไรเนี่ย speaker วี แปด เอส เครื่องเครื่องมันชื่อนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ